ได้เลยครับ
เริ่มเลยนะ
เอา
ช่วงนี้บินบ่อย
เอาเป็นไงบ้างพี่วินเราอยู่
ครับ
ได้นอนบ้างไหมเนี่ย
เดือนนึงเราอยู่เมืองไทยกี่วัน
บิน บินเป็นนกเลยครับช่วงนี้ก็คือเวลานอนคือนอนบนเครื่องอย่างเดียวครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีไปงานที่เกาหลีมาเสร็จเนี่ยเราก็บินกลับมาถึงประมาณแบบ4 ทุ่มแล้วและอีกเช้าหนึ่งแบบตี 5เราก็ต้องออกไปบินไปออสเตรเลียต่ออะไรเงี้ยครับก็เรียกว่าใช้ชีวิตบนเครื่องช่วงเวลานี้ไม่ค่อยได้อยู่ไทยครับผม
อันนี้คือไปทำงาน
ไปทำงานหมดเลยครับเดือนนี้ก็จะบินเยอะมากๆจริงๆเดือนนี้ไปประมาณ5-6ประเทศได้เลยครับผม
อ่า จริงๆมันปรับตัวยังไงบ้างกับการที่ต้องเตรียมตัวบินในแต่ละประเทศในแต่ละงาน
ทางโซนก็ไม่เหมือนกัน
คือปรับตัวยังไงอะครับจริงๆผมว่ายังปรับไม่ค่อยได้เลยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราบินไปด้วยความที่เหมือนเราได้นอนบนเครื่องเยอะแต่ว่าเราลงไปเรายังมีความเหนื่อยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามนอนเยอะๆเรามีช่วงเวลาที่เราได้พักเราก็พยายามพักให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในแต่ละงานเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างที่ต้องศึกษางานยังไงบ้างเพื่อจะไปถึงปุ๊บทำงานได้เลย
อ๋อถ้าเป็นด้านการทำงานเนี่ยคือเราพร้อมอยู่แล้วเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วเรารู้ detail ของการทำงานนะณอีเวนต์นั้นๆหรือว่าณงานนั้นๆที่เราต้องไปทำอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร่างกายเนี่ยบางทีมันเรื่องของ time zone ที่มันเวลามันเปลี่ยนเนาะอย่างสมมุติเราแบบเฮ้ยนอนมาแล้วไปถึงเนี่ยเอามืดอีกแล้วนอนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามใช้ชีวิต
มันมีถึงขั้นแบบป่วยหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมแบบว่าแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยครับยังดีอยู่ครับยังดีอยู่
แต่ว่าเจ็ตแลกบ้าง
และอาการ jet lag มี
jet lag มีบ้างครับแน่นอนเลยครับ
มันเป็นอาการยังไงบ้างเวลาแบบต้องบินไปต้องไปปารีสหรือไปอิตาลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่ามันเป็นเรื่องของ time zone มากกว่าที่มันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางทีอย่างที่เราเคยไปอย่างนิวยอร์กเนี่ยครับผมคือเราไปถึงที่นิวยอร์กปุ๊บเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราทำงานเลยทั้งๆที่จริงๆคือมันคือแบบตี 1ตี 2ของที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องลงไปแล้วเราก็แต่งหน้าทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบเหนื่อยแล้วเราก็พยายามฝืนเพื่อที่จะได้ปรับให้ตรงกับ time zone ของแต่ละประเทศ
อืมแล้วที่จริงมันปรับได้ไหม
ปรับได้ไหมแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาของผมบางทีมันไปแต่ละประเทศแล้วมันแบบว่าช่วงเวลาอย่างอยู่แบบ2 คืนอย่างเงี้ยตอนนั้นไปนิวยอร์กอยู่แค่2 คืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือปรับไปปุ๊บแล้วก็ต้องปรับกลับแล้วอะไร
ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปไหมครับหรือว่า
โอ้ยังไหวครับยังไหวครับยังไหวยังไหวได้เลยครับ
เอ้ย
จริงๆมีคิดไหมว่าเราอยากไปถึงปุ๊บอยากจะหยุดยาวสักเป็น5 วันหน่อยไม่ใช่2 วันแล้ววันที่3บินกลับไม่ได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือมันแล้วแต่โอกาสแล้วก็งานตารางงานของเรามากกว่าครับคือถ้าเกิดว่าตารางงานเนี่ยมีงานทั้งหมด3 วันอะไรเงี้ยแล้วก็จะอยู่นานหน่อยครับผมแล้วก็บินไปอีกประเทศหนึ่งอะไรแต่ว่าถ้าเกิดงานแค่วันเดียวเราก็จะพยายามไม่ได้เสียเวลากับประเทศนั้นมากเพราะเราต้องไปทำงานอื่นต่ออะไร
อืมชอบไหมชอบบินไหมชอบอยู่บนเครื่องไหม
ก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆที่เราได้ไปเจอแต่ละประเทศใหม่ๆครับ
เป็นไงบ้างหลายคนมองว่าเราก็ไปเจอคนดังครับเราก็เป็นคนดังไปเจอคนดังมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอ เซเลบริตี้ของต่างประเทศเนาะเราได้แต่ติดตามเขาอย่างผ่าน media ผ่านสื่ออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้ไปเจอ ตัวเป็นๆคนจริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็โอ๊ยไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มรู้แล้วว่าจะเข้าหายังไงชวนคุยยังไงได้บ้าง
เจอใคร
อยากไปเจอคนไหนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจที่สุด
เคซี่ไหมที่แบบหัวใจเต้นแรงที่แบบว่า
เออที่แบบคนไหนที่ประทับใจที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เจอได้
จริงๆประทับใจแทบทุกคนเลยนะเพราะว่าเราเห็น ติดตามทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยน่าจะเป็นซงคัง
อ่า
คือเขา nice มากๆเลยครับแล้วก็เขาก็มาคุยกับผมเลยแบบเดินเข้ามาหากันเดินเข้ามาทักทายกันก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประทับใจครับดีใจ
แต่โครงหน้าเราก็เหมือนเขานะ
โอ้เหรอครับ
เวลายืนถ่ายรูปด้วยกันน่ะ
เหรอครับอาจจะแบบคล้ายๆใกล้เคียงครับผม
เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าประทับใจ
ครับใช่ครับ
ความเป็นกันเองของเขา
ใช่ความเป็นกันเองของเขาครับ
อันนี้เรื่องสุขภาพก็คือยังแข็งแรงไปได้อยู่
ยังแข็งแรงครับเพราะว่าดื่ม HERSHEYSLetsMove ทุกวันเลยครับแน่นอนว่าสุขภาพยังร่างกาย
ค่ะวินเนาะ เพราะหลายคนมองว่าพอวินป่วยทีวินก็จะป่วยชุดใหญ่แล้วก็คือแบบ
ใช่ครับคือ
admit เลย
<laughs> เหมือนเราใช้มันหนัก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 แล้วเราค่อย admit
เราใช้แต้มบุญไปหมดแล้วเหรอ
แต่ว่าหวังว่าก็ต่อไปก็ดีขึ้นครับเราก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอจริงเพราะบางทีเราแบบอย่างปีก่อนๆเราหักโหมเราทำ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 เลยไม่ได้พักเลยแล้วมันก็จะจนมันร่างกายมันไม่ไหวมันก็ทีเดียวอะไรเงี้ยครับเราก็พยายาม balance
แล้วอย่างนกน้อย คนนี้จะบินไปไหนอีกหลังจากนี้
หลังจากนี้จะมีไปมิลานครับอุ้ยบอกได้ยังฮะยังไม่ประกาศเลยพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วค่ะวิน
พูดไปแล้ว
อยู่ดีๆมองก็จะพูดไปแล้ว
ครับผม <laughs> ก็เป็นแฟชั่นโชว์ fashion week นะครับเป็นแฟชั่นโชว์ของผู้หญิง อย่างปีก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสไปแฟชั่นโชว์ของผู้ชายครับปีนี้เราก็เลยมีโอกาสได้ไปของผู้หญิงบ้าง
จริงๆพอทำงานต่างประเทศมันได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่ามันได้กลับมาใช้ในชีวิตกับเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆได้เยอะมากเลยนะครับเราได้เห็นวิธีการทำงานของเขาที่หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผมแม้กระทั่งจริงๆคือของที่ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายหนังของตัวของฟิลิปปินส์นะครับที่ถ่ายที่ฮ่องกงก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานนั้นเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานของเราได้เยอะเลย
เอาไปร้องข้ามกำแพงค่ะ
แล้วส่วนหลายคนคือฮาที่ออกมาข้ามแพงในนี่
แบบว่ามันมา
ครับไม่ผมว่าดีใจมากในที่สุดผมก็ทายถูกแล้วนะครับผมก็เป็นการคาดเดาคือเรามีการคิดไว้ละ1 2 3 4 ว่าน่าจะต้อง
ทำการบ้านไปแล้ว
เออ
เป็นใครสักคนนั่นแหละเพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้ทำร่วมงานกับใครเยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย plan ไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบ1 2 3 4แน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราอยู่หน้ากำแพงแล้วเราได้ยินเสียงร้องปุ๊บเราโอ้ใช่เลยเพราะเราเพิ่ง
ไม่พี่โข
<laughs> ไม่แน่นอนเพราะว่าเราแบบได้ยินเราเพิ่งอัดเพลงของเขาไปเราเพิ่งมีซิงเกิลของเขาไปด้วยอะไร
เดี๋ยวแล้วจะมีแบบว่าอยากแบบออกด้วยกันแบบจริงจังเลยไหมแบบซิงเกิลด้วยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสก็น่าสนใจมากๆเลยครับ
เออ น้องเขาในขนาดแบบน่ารักอะน่ารักไหมผมว่าแบบ
น่ารักมากเลยครับคือพี่เน่ก็จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยถ่ายขั้นกูแล้วนะครับผมก็ประมาณ
อ๋อเหรอ
3-4 ปีแล้วเพราะว่าพี่เน่ก็อยู่ในซีรีส์ขั้นกูเหมือนกันครับก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
เห็นความจิ้นไหมว่าแฟนๆจิ้นกับคู่เรามากอะไรอย่างเงี้ยคิดไหมว่าไอ้การร้องครั้งนี้มันจะเป็นการจิ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์ในอนาคตที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะร่วมโปรเจกต์นั้นด้วยครับ
ถามเรื่อง
แฟนเราอยากเห็นผลงานของพี่ไบร์ทอีก
อันนี้
ครับ
จะมีโอกาสไหม
คือเราหมด เราครบ fan meet ของเราแล้วใช่ไหมที่ไปกับเขา
ยังไม่ครบครับก็จริงๆว่าเดี๋ยวเรามีไปไต้หวันด้วยกันครับผมก็เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตามแล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งก็คือ
เออเหลือที่ประเทศ
Cambodia ที่ทุกคนจะได้เห็น
ซึ่งก็เป็นแฟนที่เต็มรูปแบบ
งานคู่ด้วยกัน ใช่ใช่ครับ fan meet คู่ครับ
เออเป็นไงบ้างหลายคนเรียกร้องว่าอยากเห็นงานคู่ที่เมืองไทยบ้าง
ครับผมก็แล้วแต่โอกาสเหมือนกันว่าโอกาสจะมีให้ได้ทำงานร่วมกันสองคนอีกหรือเปล่าอะไรครับแต่ว่าในส่วนตัวก็อยากร่วมงานกับพี่เขาเสมออยู่แล้วครับผมไม่ได้ติดอะไร
แสดงว่าเราก็ยัง support กันอยู่
support กันดีครับผม
เออเพราะหลายคนตกใจว่าแม้เอออีกคนเขาจะไม่อยู่ในค่ายแต่ทุกคนบอกว่าอาจจะมาเจอกันไหมหรือว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมหรือว่ายังไง
อ๋อคือในด้านส่วนตัวเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอยู่ตลอดอยู่แล้วครับผมไม่ว่าเราจะไปนัดกินข้าวเจอกันอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเฮฮาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยู่ใน IG แล้วก็ทัก DM กันแบบว่า reply story กันตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอนครับผม
แสดงว่าไบร์ทวินก็ยังพายเรือกันได้ต่อ เพราะหลายคนมองว่าเป็น the legend เป็นตำนานหรือเปล่าไม่แต่ตอนนี้พายเรือกันได้อยู่
ครับผมก็สำหรับผมก็คือยังเป็นพี่น้องที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเสมอ
ก็คือมิตรภาพมันก็ยังอยู่ตลอด
แต่
แน่นอนครับ
แอบมีใจหายบ้างไหมครับใจหายนิดนึงไหมว่าเออไม่
ใจหายครับใจหายใจหายครับผมแล้วก็เราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอยู่แล้วครับผมก็ต่อให้เขาจะเลือกในการเดินทางในเส้นทางการทำงานของเขาเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ยยังไงความเป็นพี่น้องมิตรภาพของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเสมอครับ
เพราะการร่วมงานก็มีได้แม้จะคนละสังกัดก็ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็แล้วแต่โอกาส
ใช่ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ซับหน้าก่อนซับเหงื่อก่อนหน้า
ได้ได้